เจ้าคือสี่สิบผู้เยี่ยมยุทธหัวกะทิจากหนึ่งหมื่นคน ไม่แปลกใจเลยที่เจ้ามีจิตวิญญาณและพลังมากกว่าคนอื่น แท้จริงแล้ว เจ้าฆ่าคนมามากมายก่อนหน้านี้ ค่าตอบแทนของเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งล้านเหรียญบูซุน
ว้าว จากสามแสนเพิ่มเป็นหนึ่งล้าน มันมากจริงๆ ข้าคิดว่าภารกิจนี่ค่อนข้างอันตราย แม้ว่ามันเสี่ยงชีวิต นี่ก็น่ากลัวจริงๆ ขอประทานโทษ ให้เรามาทำอะไร
ข้ายังบอกเจ้าตอนนี้ไม่ได้ แต่ในตอนที่เจ้าไปยังที่แห่งนั้น ข้าจะบอกเจ้าทุกอย่าง ตอนนี้เจ้าสามารถพักผ่อนก่อนได้ เราจะออกไปในสามสิบนาทีหลังจากนี้ ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้เวลาที่เหลือพักผ่อน
ข้าสงสัยทำไมนางไม่พูดตรงๆ งานนี้ลึกลับจัง งานนั้นต้องเป็นอะไรที่น่าอาย ข้าเสียใจที่มาที่นี่แล้ว
พูดอะไรไปก็ไม่ส่งผล เราไม่สามารถต่อกรกับผู้เยี่ยมยุทธนักบุญอย่างนางได้
กลิ่นอายของผู้หญิงคนนี้คุ้นๆ คล้ายกับอยู่เหรียญหยานจากวิหารอมตะที่เข้าร่วมในการจัดอันดับเฉียนหลงตอนนั้น บางทีนางอาจจะเป็นคนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ ข้าคิดว่าที่นางลอบเข้ามาที่นี่ต้องมีจุดประสงค์อื่น
นี่ เจ้าเป็นใคร ทำไมเจ้าจ้องข้านานขนาดนั้น เจ้ารู้จักข้าเหรอ
ข้าไม่ได้มองเจ้า ข้าแค่กำลังมองรอบๆ ข้ามาจากดินแดนตรงเทียน
ข้าสังเกตว่าเจ้าคือคนแรกที่เดินเข้ามา ข้าคิดว่าเจ้าต่างจากคนอื่นที่นี่ เจ้าเป็นศิษย์ของดินแดนตรงเทียนเหรอ แล้วเจ้ามาจากสถาบันไหน นายท่าน จากความทรงจำของจี้เทียนเพิง แดนศักดิ์สิทธิ์ตรงเทียนแบ่งออกเป็นสามพระราชวังและสี่สถาบัน ข้าคิดว่าท่านควรตอบนางไปว่าท่านมาจากสถาบันหลิงหุย และท่านใกล้จะได้เข้าสถาบันจี้ซุน
ตอนนี้ข้าอยู่ในสถาบันหลิงหุย และข้าจะได้เข้าสถาบันจี้ซูในไม่ช้า
เจ้าน่าสนใจนะ น้ำเสียงของเจ้าดูมั่นใจดีนี่ ข้าชื่อติงเว่ย มาจากวิหารอมตะ
เจ้ามาจากวิหารอมตะนี่เอง ข้าก็มีเพื่อนในวิหารอมตะ เจ้ารู้จักอยู่เหรียญหยานไหม นางมาจากวิหารอมตะจริงๆ
ข้ารู้จักนาง แต่เจ้าอย่าพูดถึงชื่อนั้นอีกดีกว่า เพราะข้าไม่อยากจำมัน แล้วเจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อเย่หวูตี้ จากทัศนคติและคำพูดของนาง นางและอยู่เหรียญหยานไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดี ข้าคิดว่าคนจากวิหารอมตะมีความสามัคคี แต่พวกเขาไม่มี
โอ้ เย่หวูตี้ ข้าไม่คาดว่าจะได้พบเจ้าที่นี่ ศิษย์ของแดนตงเทียนอวดดีกันทุกคนเหรอ
เจ้าอยากพูดอะไรก็พูดไป แต่ข้าจะบอกให้ มันไม่ใช่ความอวดดี แต่เป็นความมั่นใจ ในไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะมีโอกาสได้เห็นพลังของข้าอย่างแน่นอน
เจ้าพูดว่าความมั่นใจงั้นเหรอ พลังงั้นเหรอ ดูเหมือนเจ้ามั่นใจมาก เจ้ากำลังมองหาโอกาสด้วยการกลายเป็นเหยื่อเพื่อเอาของสิ่งนั้นเหรอ หรือเจ้ากำลังคิดแผนอื่น
ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้มีแผนที่จะเอาของสิ่งนั้นเช่นกัน ฮ่าฮ่า ข้าไม่คาดว่าเจ้าก็ต้องการของสิ่งนั้นเช่นกัน ถึงอย่างไร เราทุกคนก็ร่วมทีมกับแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียน มันไม่บังเอิญไปหน่อยหรอ ถ้าเราจะคิดถึงสิ่งเดียวกัน
ข้าไม่คาดเลยว่าเป้าหมายของเราจะเหมือนกัน การเดินทางครั้งนี้อันตรายมาก ถ้าเจ้าและข้าทำงานร่วมกัน เราอาจจะมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอามันมาด้วยพลังของคนคนเดียว
นี่หมายความว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันใช่ไหม ข้ามีวิธีได้มันมา มันไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะได้มันด้วย ข้าคิดว่าเจ้ากำลังทำให้ข้าเดือดร้อน
ข้าเป็นภาระของเจ้าเหรอ พูดตามตรง ข้าเอาลูกแก้วหัวใจสวรรค์มาในการเดินทางครั้งนี้ แล้วเจ้ามีอะไร
มติสวรรค์ ข้าเข้าใจแล้ว ไม่แปลกใจเลย ที่แดนศักดิ์สิทธิ์ส่งคนมามากมายเพื่อไปเอามติสวรรค์
กล่าวกันว่า มติสวรรค์สามารถถูกขโมยได้ มีเพียงสถานการณ์เดียวเท่านั้น ผู้ถือครองมติสวรรค์คนเก่าตาย และผู้ถือครองมติสวรรค์คนใหม่ยังไม่ถือกำเนิด
โลกนี้ต้องตกอยู่ในความโกลาหล เหตุและผลเริ่มคำนวณ และในตอนจบ เหตุและผลทุกอย่างเชื่อมต่อกัน ในที่สุดข้าก็เข้าใจทุกอย่าง ในยุครุ่งเรืองของแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียน โลกใบใหญ่ซานเทียนครั้งหนึ่งเคยถูกยึดครองโดยพวกเขา เดิมที มติสวรรค์ถูกควบคุมโดยแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียน ต่อมา แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนก็เสื่อมถอย และผู้ที่ควบคุมมติสวรรค์ก็ได้ตายจาก ผู้เยี่ยมยุทธเจ้าถิ่นทุกคนในโลกใบใหญ่ซานเทียนเริ่มก่อกบฏ ในท้ายที่สุดผู้เยี่ยมยุทธทุกคนก็เอาชนะกองกำลังจากโลกภายนอกได้ โลกใบใหญ่ซานเทียนก็ได้แยกออกจากโลกเทียนยี่ ซึ่งโลกเทียนยี่ตอนนั้น แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนเป็นเจ้าของ ต่อจากนั้นก็กลายเป็นโลกอิสระ เนื่องจากไม่มีการเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองโลก อย่างไรก็ตาม เวลาผ่านไปเป็นปี ในสายน้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนาน โลกใบใหญ่ซานเทียนเสื่อมสภาพ ไม่ไกลจากความพินาศ จักรพรรดิวิหกเพลิงทำนายเวลาตายของมติสวรรค์ผ่านสมบัติสวรรค์ และเขาส่งองค์ชายเจียงและกองทัพของเขาเพื่อมาสู้กับโลกใบใหญ่ซานเทียน นอกจากนี้ พวกเขายังเตรียมยึดครองและเป็นเจ้าของคนใหม่ของมติสวรรค์ ดังนั้น หลังจากมาที่โลกใบใหญ่ซานเทียน ข้าจึงเห็นโลกซานเทียนเกือบจะดับสูญ เพื่อช่วงชิงทรัพยากรที่ร่อยหรอ ศีลธรรมผู้คนเสื่อมทรามลงและต่อสู้กันเอง ทั้งหมดเป็นเพราะว่าผู้ครองมติสวรรค์คนเก่าได้ตาย และผู้ครองมติสวรรค์คนใหม่ยังไม่ถือกำเนิด โลกใบใหญ่ซันเทียนเกือบจะแตกสลาย อาณาจักรเฉียนหลงสังเกตเห็นความไม่ชอบมาพากลของอาณาจักรวิหกเพลิง แต่ไม่รู้จุดประสงค์ของมัน ตอนนั้น อาณาจักรเฉียนหลงเริ่มคัดเลือกผู้คน และให้ภารกิจแทรกซึมเข้าไปในกองทัพวิหกเพลิง และข้าก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่เพียงแค่นั้น ข้าคิดว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องทำเหมือนกัน หลังจากได้เห็นการเสื่อมสภาพ คนพวกนั้นกลับมา และรายงานเรื่องนี้ แดนศักดิ์สิทธิ์สังเกตเห็นความจริง และในท้ายที่สุดพวกเขาก็ส่งคนไปยังที่แห่งนั้น ตั้งแต่นั้นมา กองทัพวิหกเพลิงก็เริ่มโจมตีโลกใบใหญ่ซันเทียน มันใช้เวลาไม่นานสำหรับขุมอำนาจใหญ่ของทวีปเทียนหยานเพื่อมาถึงโลกใบใหญ่ซันเทียน และพวกเขาทุกคนสู้กับผู้ย่ำยุทธเจ้าถิ่นของโลกใบใหญ่ซันเทียน ในหมู่พวกนั้น ผู้ที่รู้เรื่องโลกใบใหญ่ซานเทียนมากที่สุดก็คือแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียน เพราะว่าครั้งหนึ่ง แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนเคยปกครองที่แห่งนี้ ที่นั่นมีกลุ่มอำนาจใหญ่มากมาย แต่แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนนั้นอ่อนแอที่สุด พวกเขาใช้ประโยชน์จากสติปัญญาและลงมืออย่างลับๆ ทำตัวให้ไม่เป็นที่สนใจ เพราะกลัวจะถูกสังเกตเห็น และเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆเพื่อชิงมติสวรรค์ไป ตอนนี้พวกเขาเริ่มลงมือ และรวบรวมเหยื่อจำนวนมาก ถ้าข้าเดาถูก ความได้เปรียบที่สุดที่แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนมี นั่นก็คือตำแหน่งที่ผู้ครองมติสวรรค์ถือกำเนิด วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ